ไอตอนคุณเป็นรัฐบาลอยู่ไม่คิดอยากจะทำอะไรกัน
ถูก
นะครับโดยเฉพาะอาพรรคภูมิใจไทยตอนเป็นพรรคร่วมบอกให้ตัดไฟให้ตัดเน็ตให้ตัดอะไร
ค่ะ อืม ช้า ช้าเหลือเกิน
ไม่ช้าครับทำเป็นเป็นแบบอย่างงู้นอย่างนี้มาทำคอนเทนต์
อิดออด เออ
แต่วันนี้เอากันอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า ค่ะ
อย่าดูถูกคนไทยอย่าดูถูกพี่น้องประชาชนคนไทยนะอย่าคิดว่าเขาคิดไม่เป็นนะ
ค่ะ
เขาคิดกันเป็นครับ
ถูก
นะครับเขาคิดกันเป็นนะ
อือฮึ
นะครับจะมาบอกว่าเอาตอนนี้มาโอ้ยถ้ามีรัฐบาลชุดอนุทินมาเป็นนายกจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนนะก็บอกแล้วก็คุณดูในสื่อดีครับ
อือฮึ
เขมรน้อยเขมรใหญ่
ใช่
คิดกันเอา
ถูกต้อง
ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยมันสร้างความแตกแยกไม่ใช่แต่วันนี้มันชัดเจนแล้วครับ
ฮะ ค่ะ
ว่าสิ่งเบื้องลึกเบื้องหลังการเมืองวันนี้ใครครับ ใครครับเป็นคนทำ
วันนี้เห็นชัดเจนนะ
ฮะ
อืม
วันนี้ผมไม่ต้องแล้วต้องไปดูคุณชูวิทย์พูด
ค่ะ
ต้องไปดูสนธิลิ้มทองกุลพูด
โอ้โห ชัดเจนเลยคุณสนธินี่
และต้องไปดูนะครับระหว่างที่ดินเขากระโดงกับที่ดินอัมพาย
ค่ะ
ต้องไปดูท่านอะไรไพศาลพืชมงคลพูด
โอ้ อันนี้พูดชัดเจนมากเลยคุณไพศาล
นะฮะวันนี้ผมพูดกันตรงๆฮะเอาทำไมฮะจะช่วยฮุนเซนเปิดบ่อนนะ
นะฮะ ค่ะ พี่ชัด เออหมายถึงเขาไม่เห็นด้วยที่จะให้เปิดเห็นไหม
ก็ใช่ไงแล้วถามว่าวันนี้คนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วจะช่วยฮุนเซนเปิดบ่อนเหรอ
ก็นั่นไงไม่
หรือยังไง
คุณฟังเสียงประชาชนไหม
เออไหนบอกว่าแหมเอาประชาชนเป็นหลัก
ฟังเสียงไหม อ่า
แล้ววันนี้พูดกันไหมฮะ
ค่ะ
แล้วจำได้ไหมฮุนเซนเป็นไงบอก มันเอาให้คนประเทศมันเอาคนเขมรมาพูดว่าไงเอาถึงเอาของอาอาหารไทยเอาแม้กระทั่งมาม่าอะไรมากระทืบเอามาทิ้งเอามากระทืบเอามาขยี้ตีนเอาแบงค์แบงค์ธนบัตรเรามาขยี้
เออ อ่า อ่า อ่า
ผมถามว่ามึงคิดกันหรือเปล่า
รัฐบาลชุดนี้คิดไหม
คิดไหมฮะ
คิดไหม
แต่ไม่ได้มาถึงบอกเอ้ยเราต้องมีมิตรไมตรีสัมพันธไมตรีเอาคุณลืมไปแล้วเหรอยังไม่ยังไม่ครบสองเดือนสามเดือนเลย
อ่า ยัง
พี่น้องเราทำศพกันกี่กี่กี่ศพครับ
ทหารเสียไปกี่กี่นายเออ
อ่ากี่ชีวิต วันนี้คุณคิดกันอย่างนี้
อ่าฮะ
ทำไมคุณไม่เอาว่าเอาด้วยหลักด้วยเหตุผลว่าวันนี้เนี่ยแล้วไปฟ้องต่อศาล
อ่าฮะ
ไปฟ้องหยอด ยู เอ็น แล้วเราทำยังไงฮะอ๋อประเทศไทยสมยอมเหรอ
ค่ะ อืม
อะไรกันวะ
เนี่ยเพราะเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเป็นรัฐบาลของนายกแพทองธารนะ แล้วก็ต้องด่าแล้ว ไอ้รัฐบาลนี้มันหัวไทยใจเขมร
อ่า ใช่อ่าไทยเขมรทีนี้ไม่มีใครออกมาเห่ากันนะครับ
อ่า ที่ที่ เออ ไม่มี แต่พี่ชาร์ตขออนุญาตนิดนึงได้ไหม
อ่า
วันนี้มีทหารพรานออกมาโพสต์นะ พี่น้องฟังดีๆนะคะ พี่ชัดฟังดีๆนะ
ครับ
ทหารพรานเลยนะ เขาบอกว่าทำไมไม่เคลียร์ให้จบก่อนค่อยเปิดด่าน
อืม อืม
สิ่งที่ต่อสู้มาก็คงเหนื่อยเปล่า
อ่า
บทเรียนที่ผ่านมาคงไม่ได้สอนอะไรเลยสินะครับ
ทำไมฮะ
อันนี้ผมพูดลอย
เอาแล้วกลัวเลยฮะอ๋อวันนี้กลัวความลับมันจะเปิดแล้วว่าใครให้พวกเขมรแม่งมาลุกล้ำประเทศไทย
ๆเออนะ
ใครที่บอกให้เขมรแม่งมาอยู่มาอาศัยแดกอยู่ในประเทศไทย
อ่า อ่า
ใครฮะจุดไหนฮะ
อ่าฮะ
วันนี้เอากันหน่อยดิครับให้พี่น้องประชาชนออกมาหน่อยสิครับ
นะ แล้วคิดดูนะ พี่ชัดตายุยก็สงสัยนะ พี่น้องทุกคนก็สงสัยเหมือนตายุยไหมว่า
อืม
คนที่ไปคุยก็เป็นคนเดิม
อืม
นะก็คือณัฐพลนาคพาณิชย์แล้วถามว่าคุณณัฐพลนาคพาณิชย์ก็ไปคุยในยุคนี้
อ่า
แต่ทำไมมันง่าย แต่คราวที่แล้วทำไมมันยากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมฮะมันวาง วางกับดักวางเดดล็อกให้กับรัฐบาลแพทองธารเหรอฮะ
เออ
หรือยังไง
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย เราบอกว่าไงรู้ป่ะ มันบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดด่านแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดตามเราก็บอกว่าเราไม่เปิดเราไม่เปิด
อ่า อ่า อ่าแล้วแล้วถามว่านี่จะเปิดก่อนทำไมฟังคำสั่งให้ฮุนเซนเหรอ
เออ อ่า
ฮุนเซนเป็นพ่อใครเหรอเป็นโคตรเหง้าใครเหรอหรือมีส่วนได้ส่วนเสียเหี้ยอะไรในประเทศไทย
อ่าฮะ อ่า อ่าและไอ้ไอ้ไป
ไอ้สันดาน
พอพอมาณเวลานี้นะเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรานึกถึงประโยคนี้ไหมอ้าวทำไมฮุนเซนเขาพูดได้อย่างชนิดที่แบบว่าไม่ไม่ผิดเพี้ยนเลยสามเดือนเปลี่ยนนายกชัวร์
อืม อ้าวก็บอกแล้วไงไอ้เขมรใหญ่มาพูดกับเขมรน้อย
เอ อ เออ
เพราะได้เสียแดกด้วยกัน
ทำไมชัด
จริงหรือเปล่า
เจเออ
ได้เสียกินด้วยกันหรือเปล่า
คิดตามเลยนะคิดตามเลยนะ
และเอาใครเข้าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน
อืม
ความเจ็บช้ำน้ำใจของพี่น้องคนไทยที่ทำกันนะครับส่งกำลังใจให้กับทหารชายแดน
ค่ะ
แล้ววันนี้ทำไงครับอยู่ดีๆคุณจะล้างด้วยแบบนี้เลยเหรอ
อืม
มาถึงทำอย่างนี้ รีบเปิดด่านไปทำลิงอะไรฮะ
ค่ะ
วันนี้เราได้แล้วเราเสียเปรียบทำไมครับ เอ็ม โอ ยู จะเลิกจะอะไรตกลงแล้วทำไงฮะ รัฐบาลแพทองธารรัฐบาลชุดที่พรรคเพื่อไทยเป็นก็ไม่ได้เคยทำ เอ็ม โอ ยู กับใคร
ค่ะ
ใครล่ะครับมนุษย์ตัวไหนไปทำ เอ็ม โอ ยู
อืม
แล้ววันนี้มาไอ้ชุดพวกนี้จะออกมาทำชุบมือปราบเอ้ยชุบมือเปิบพี่น้องประชาชนเสียใจกำลังใจของคนไทยที่รักชาติเท่าไหร่
อืม
แล้ววันนี้ดูจากเปอร์เซ็นต์ก็มา เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ยอม
เขาไม่ยอมกันแล้ววันนี้รัฐบาลชุดนี้จะมาทำได้ไง อะไรครับคุณลืมไปเหรอฮะ
อ่า
เมื่อเดือนที่แล้วกำลังร้องห่มร้องไห้
อ่า
เรารักชาติกันเปิดเพลงปลุกใจทำเสื้อกัน
อ่า
ทุกอย่างแจก
ค่ะ
นะครับแจกธงกันแจกธงกัน
ใช
แม้กระทั่งคณะอัตถั่วและจำได้ครับผมฟังถั่วและพูดวันนั้นน่ะ
่ อ่าฮะ
ต้องเอาเอ่ยนามฮะพี่ถั่วและ
ค่ะ ใช่
ผมแจกธงชาติไทยให้คนมารักชาติไทยเป็นหมื่นใบหมื่น
อืมเห็นไหม
หมื่นแผ่นหมื่นแผ่น
อ้าว
แล้ววันนี้ทำไงฮะ
จะเปิดแล้ว
ไปจูบปาก
อืม
คนอย่างไอ้เหี้ยวุนเซนคุณยังไปจูบปากกับมันอีก
ใช่
โอ้โหผมบอกให้เอาเถอะครับ
แล้วถ้าเปิด อ่าเขาตั้งคำถามอีกว่าถ้าคุณยอมเปิดงี้ก็แสดงว่าไอ้นี่ก็กลับมาคึกคืนอีกแล้วสิ
แสดงว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันมี
บอลน่ะ
ไม่เบื้องลึกเบื้องหลังแสดงว่ามีสุเอียกัน
เออ
เพื่อจะล้มล้างรัฐบาลชุดที่แล้ว
เขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าถ้าคุณเริ่มเปิดบ่อเอ่อเปิดด่านปุ๊บเนี่ยบอลจะกระพือปีกอ่ะและไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เริ่มจะโหมลงเออด้วยหรือเปล่า
อืม อ่า เอา อย่างนี้หรือเปล่า
เออ
แล้ววันนี้ก็บอกเลยครับผมไปฟังดูไม่ว่าหลายคนที่เคยเคยอยู่ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยตรงข้ามกับท่านนายกทักษิณ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสนธิลิ้มทองกุล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณไพศาลพืชมงคลผมต้องพูดอย่างนี้นะ
อ่า
วันนี้ออกมาพูดแม้กระทั่งเปรียบเทียบเรื่องเขากระโดงกับ
ค่ะ
อ่าสนามกอล์ฟอัมพาย
อืม
คุณรู้ไหมครับว่าเขากระโดงเป็นที่ของหลวง
อืม
สนามกอล์ฟอัมพายเป็นที่ของของของอ่าของเอกชน
เอกชนของวัด
แล้วมาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยครับ
แตกต่างกันค่ะ
การที่สนามกอล์ฟอัมพายเกิดมาไม่ได้ไปลุกล้ำที่ป่าสงวนไม่ได้ไปลุกล้ำนิคมแต่เป็นที่ของเอกชนมีเจ้าของแต่เขาไม่ได้ไปลุกล้ำว่าเขาขาย
อืม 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 ถูก
แต่เขากระโดงวันนี้เป็นที่หลวงผมยังไม่ไม่เห็นมีใครและและโดยเฉพาะไอ้พวกม็อบทั้งหลายเนี่ยที่ออกมาเนี่ยตอนรัฐบาลแพทองธารเนี่ย
อืม
มึงไม่มาเรียกร้องกันละครับ
เออ
มึงเงียบกันทำต้นตีนอะไรอ่ะ
ถูกต้อง
เออ
อ้าวที่ที่ก่อนหน้านี้มึงไปด่าสนามกอล์ฟอัลไพน์นะ
เออ
ไปด่าตระกูลชินวัตรเขาตอนนี้มึงไม่ด่าออกมาไอ้ตระกูลที่มึงกำลังเป็นนายกอยู่อะ
เออ เออตระกูลเนี่ยแล้วที่ลุกล้ำเนี่ย
เออ เออ
แล้วยังไงครับวันนี้
นะ คนในพรรคเดียวกันเนี่ย อีกหนึ่งคนเนี่ยนะที่บริหารพรรคการเมืองเนี่ย
โอ้โธ่
ครอบงำกันอยู่ที่เขากระโดง ส่วนไอ้เจ้าไอ้คนที่เป็นนายกตอนนี้เนี่ยก็มีคนในครอบครัวนะ ก็ไปเอาที่มาเป็นอะไร ไอ้รันเวย์สนามบิน
อ้าว
อ้าวแล้วก็
หลายสิ่งหลายอย่าง
ไปสร้างไปสร้างอยู่บนพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่เขาใช้ถนนร่วม แต่คุณไปทำใหญ่โตเลย
อืม
เป็นไง
แล้ววันนี้หลายสิ่งหลายอย่างเห็นยังครับพี่น้องประชาชนเราอยากให้เปิดหูเปิดตาและมองเขาเรียกว่าเอาหัวใจมาเป็นคนไทยและมองด้วยความเป็นกลาง
ค่ะ
อย่ามองด้วยความอคติ
อืม
ถ้าวันนี้ใครมองอคติผมบอกแล้วคุณจะเสียใจกันภายหลัง
อืม
เพราะว่าวันนี้ได้รัฐบาลแบบนี้มา
อืม
และดูนี่ครับผมว่าคิดกันไม่มีผิด
ค่ะ
พอบอกเข้ามาปั๊บเดี๋ยวกูจะต้องลอมชอมจะต้องอย่างนี้เพราะจะเรียกว่าด่านเปิดเพื่อให้บ่อนเปิดคนจะได้เข้าไปเที่ยวคนไทยจะได้ออกไปได้ไปเสียเงินให้กับฮุนเซน
อ่าฮะ อืม อ่า อ่า
ถามว่าใครจะคิดหน้าใครจะโง่ไปประเทศเขมรอีกต่อไปฮะ
แต่ก็อ้าง
ฝากบอกคนไทยเลย
อ่า นะ แต่ก็อ้างว่าการเปิดเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเพื่อ
เหยียดหยามเราแม้กระทั่งอาหารเรา
อ่าฮะ
ข้าวของเราที่เอามันบอกมันไม่เอาใครปิดด่านก่อนมันปิดก่อนแล้วเรื่องอะไรเราต้องไปทำตามคำสั่งมันต้องให้เปิดไอ้เหี้ยฮุนเซนเป็นใคร
อืม ใช่
มันใหญ่มาจากไหนแม่งก็เป็นโจรเนี่ยแหละตอนนี้มันก็ออกหมายจับกับตำรวจอินเตอร์โพล
อืม
เขาก็ตามมันอยู่ไอ้หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงก็คือไอ้ประเทศเขมรเนี่ยแหละไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละ แม่ยังทำกันได้นะไม่คิดจะอายนะ
โคตรหน้าด้าน
อายประชาชนคนไทยบ้างเถอะ
หน้าด้านหน้าทนจริงๆ
ทำอะไรอ่ะ
อืม
นะวันนี้แม้กระทั่งอะไรใจดวงใจเนี่ยมันจะเป็นเหี้ยอะไรเรื่องของมันดิแต่คนไทยอ่ะ
ค่ะ
แล้วคนไทยที่โดนเนี่ยโดนกระทำเนี่ย
อือฮะ
ทหารเหยียบกับระเบิดไปเท่าไหร่
ใช่
แหมวันนี้จะคิดคิดเอาง่ายๆคิดแต่ว่ากูเป็นใหญ่กูจะต้องเอาหน้าเอาตากับไอ้ฮุนเซนเหรอฮุนเซนเป็นใครเหรอ
อืม
ผมว่าแม่งกระจอกผมบอกให้โคตรกระจอกเลยไอ้ฮุนมาเน็ตเป็นใคร ทั่วโลกเขาไม่เอามันอยู่แล้วเขมรน่ะ
อืม
ตอนนี้จะแหมเรายังจะต้องไปอะไรอ่ะ ตึงก็ต้องตึงนี่ ไม่ใช่หย่อนยานกันแบบนี้ ที่หนองจานเป็นยังไงก็ไล่แม่งออกไปให้หมด
เออ จะดูดิ
คนไทยจะได้พื้นที่คนไทยก็ไปอยู่
ใช่
แต่ไม่ใช่มาวันนี้โอ้โหจะต้องลอมชอมต้องเอาไม่ลอมชอมอะไร
อ่าฮะ
เราวันนี้เราเสียเปรียบเราเป็นประเทศใหญ่กว่ามันน่าได้เปรียบ คุณดูอิสราเอลดิกับปาเลสไตน์เป็นไง อิสราเอลเขายอมเหรอ แต่ไม่ใช่แบบอยากให้เกิดสงครามแต่วันนี้ไม่ได้มันก็ต้องทำโทษในประเทศเขมรมั่ง
ถูกต้อง
มันทำโทษให้มันสาแก่ใจของคนไทยมั่ง
ค่ะ
ผมก็เป็นคนไทยทำไมผมยังรักเลยว่าเฮ้ยผมยังห่วงใยแต่ทำไมรัฐบาลชุดนี้เฮ้ยคุณเร็วเหลือเกิน ทำไมมันมีได้เสียอะไรกันเหรอ มีได้เสียอะไรกันครับ นี่ประชาชนเขาก็ถามมาเต็มเบอร์ผมเนี่ย
อ่าฮะ
เขาบอกได้เสียอะไรถึงรีบ
ใช่
รีบอะไรโลกโลกโลกอะไรครับกลัวบ่อนไม่มีรายได้นะฮะหรือไม่มีจะแดกกัน
อือฮึ
ไหนบอกฮะเอาคนไทยเป็นหลักไหนบอกเอาประชาชนไหนเรื่องปากเรื่องท้อง มาถึงจะเอาชายแดนก่อน
ถูก
ทำไมฮะไปปกปิดใครฮะใครเก็บกันไว้เหรอ
เออ และอันดับ
มันมีอะไรเหรอที่ตอนนี้มันปูดกันหมด
เออ
แล้วก็คอลัมนิสต์ไม่ว่าอินฟูไม่ว่าคอลัมนิสต์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นสนธิลิ้มทองกุล
ฮะ
ไม่ว่าใครต่อใครออกมาพูดแฉคุณชูวิทย์คุณสนธิ
เออ อ่าฮะ
คุณไพศาลพืชมงคลมาพูดเปรียบเทียบให้ดูว่าที่ดินเขากระโดงกับ
ค่ะ
ที่ดินอ่าหนามกอบอันพายเป็นไง
ทำไมไม่ไปเร่งทำอะไรอย่างอื่นก่อน
เออ
ในขณะเดียวกันเนี่ยพรรคประชาชนเป็นคนยื่น <laughs> เป็นคนยกมือให้คุณไปโหวตเป็นนายกเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่เพื่อประชาชนแต่
และพรรคประชาชนทำอะไรอะตอนนี้
เอออ่ะก็ใบเด็กแดก
ดีแต่ตามน้ำและใบแดกและนั่งพูดอะไร
เออ
ไม่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยออกทีวีแล้วครับ
เออ
อย่าพูดเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่า
ไอ้เหี้ย พูดไปแล้วก็บอกอะไรรู้ไหม
อ่ะฮะ
พูดไปแม่งไร้บอยคนเขารู้หมดแล้วว่ากำพืชพวกมึงเป็นยังไงกัน
ถูกนะแต่ว่าอะไรรู้ไหมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยพรรคพรรคประชาชนเนี่ยเป็นไงคุณเอาแค่หนึ่งข้อสองแต่แต่อย่างที่บอกนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้เร่งของการเดินหน้าในการที่อยากจะเปิดด่านและอย่างเนี่ยพวกพี่น้องเราที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยความสูญเสียความเจ็บปวดยังไม่ทันจะจางหายเลยมึงเสือกเรื่องของการชงที่จะเปิดด่านละเห็นไหมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
บอกให้ อืม
เขาก็ไปตั้งข้อสังเกตสงสัยกันเนี่ยแล้วก็มีการตั้งคำถามไปถึงพี่น้องประชาชนเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเต็มร้อยเนี่ย
อืม ครับ
บอกไม่สมควรที่จะเปิดและบรรดาพวกพี่ๆทหารทั้งหลายที่เขาอยู่แถวชายแดนเนี่ยเขายังบอกเลยว่าคุณจะรีบเปิดไปเพื่ออะไร
เออ
เออคุณจะรีบเปิดไปเพื่ออะไรนี่คือคำถามแต่ถามว่าพวกคุณไปดูพวกคุณไปลงไปฟังกันบ้างไหม
อืม
โดยเฉพาะเจ้านายของพวกคุณเนี่ยที่กำลังจะเกษียณเนี่ยเคยเอาคำพูดของพวกคุณเนี่ยไปบอกกับรัฐบาลบ้างไหมก่อนจะเกษียณเนี่ยไม่มี
โอ้โห
เดินสายเฮฮาปา